สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตนำบทความของคุณโซดาน้ำมาอ่านให้เพื่อนๆแฟนคลับ FC และท่านผู้ชมให้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณโซดาน้ำด้วยค่ะ บทความระบุว่า ลุงพล ยอดมนุษย์อดกลั้นแมน โดยปกติวิสัยของปุถุชนทั่วๆไป แน่นอนว่าทุกคนย่อมไม่ชอบการถูกประณามหยามหยัน แม้ว่าบางคนอาจจะเคยกระทำในสิ่งที่สมควรจะถูกประณาม แต่ก็ยังเชื่อว่าเขาคนนั้นก็คงจะไม่ชอบอยู่ดี ยิ่งเป็นการถูกประณามโดยปราศจากความจริงด้วยล่ะก็ ใครก็ตามที่ยังข่มใจฝืนทนนิ่งเฉยอยู่ได้ ก็ต้องนับว่าเขาผู้นั้นคือผู้ที่เป็นเลิศในเรื่องของการปล่อยวางคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ก็ใช่ว่าบุคคลประเภทนี้จะไม่มีเอาเสียเลย เพราะตลอดช่วงเวลาเกือบจะครบ1 ขวบปีมานี้เอง ที่ผมได้เห็นความอดทนอดกลั้นของชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง ที่ใครๆต่างก็เรียกขานนามของเขาจนติดปากว่า ลุงพล ผมคิดว่าบุคคลผู้นี้น่าจะใกล้เคียงกับคำว่าปล่อยวางที่สุดแล้ว สังเกตได้จากการที่เขาต้องตกอยู่ในสถานะของผู้ที่ถูกกระทำมาโดยตลอดด้วยน้ำมือของกลุ่มคนที่จงเกลียดจงชังในตัวเขา โดยที่ตัวเขาเองก็พยายามข่มใจที่จะไม่ตอบโต้ แม้จะมีบางครั้งที่อาจจะเกิดอาการน็อตหลุดไปบ้างก็ตาม แต่ก็ต้องถือว่าเป็นอาการน็อตหลุดที่เล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับการที่เขาต้องถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีอย่างหนักจากสื่อโซเชียลแทบจะตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ถึงตรงนี้ก็อาจจะมีบางคนนึกแย้งขึ้นมาว่าการที่เขาลุกขึ้นมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหลายเหล่านั้น นั่นแหละคือการส่งสารท้ารบไปยังกลุ่มคนที่เป็นปรปักษ์ ซึ่งความคิดดังกล่าวย่อมแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผู้ที่คิดและพูดออกมาเช่นนี้ แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจความหมายของคำว่า แก้ต่าง กับคำว่า ตอบโต้ จนถึงการนำอคติที่ฝังลึกอยู่ภายในจิตใจ มาตีความหมายให้เป็นไปตามที่จริตของตนได้ปรุงแต่งขึ้น ตามความคิดเห็นของผม การตอบโต้ของลุงพลที่เห็นเป็นรูปธรรม ชัดเจนที่สุดก็คือ การที่เขาได้เอาฝ่ามือตบหลังและล็อกคอนักข่าวคนนั้น แต่ถ้าเราจะมองกรณีนี้ในมุมที่ตรงกันข้าม ก็จะมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่า มันเป็นการบันดาลโทสะที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากการที่เขาได้ถูกคู่กรณีแสดงอาการยั่วยุ ซึ่งต่อมาได้ปรากฏหลักฐานที่เผอิญมีผู้บันทึกเอาไว้ได้ นั่นก็คือคลิปสั้นๆที่มีกลุ่มพรรคพวกของคู่กรณีเผลอพูดออกมาว่าเราทำสำเร็จแล้ว ดังเล็ดลอดออกมาจากคลิปวิดีโอดังกล่าว นอกนั้นก็จะเป็นการพยายามอธิบายถึงประเด็นต่างๆที่กลุ่มคนผู้ไม่ประสงค์ดีกับเขาจำนวนหนึ่งได้ตั้งหน้าตั้งตาปั้นเรื่องที่น่าจะหลอกได้แค่เด็กอนุบาลมาใส่ร้ายเขา จนกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามช่องและเพจของกลุ่มคนเหล่านี้ ต่างก็พากันหลงเชื่อเรื่องที่กุขึ้นมาเสียสนิทใจ จนถึงขั้นเดินสายด่าลุงพลไปตามสื่อต่างๆในโลกโซเชียล ส่วนเรื่องที่ลุงพลได้ถูกกลุ่มปรปักษ์ระดมตั้งข้อกล่าวหาจนกลายเป็นคดีความถึงโรงถึงศาลก็ต้องว่ากันไป แต่ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำตัดสินอันถือว่าเป็นที่สุดก็ต้องถือว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามพยายามพูดกรอกหูให้บรรดาแฟนคลับของตนเองเกิดภาพหลอน จนกลายเป็นความเชื่ออย่างฝังจิตฝังใจ จนถึงขั้นด่วนสรุปว่าลุงพลคือบุคคลที่กระทำความผิดโดยที่ไม่เคยย้อนนึกไปถึงใจเขาใจเราบ้างเลยว่าหากตนเองต้องตกอยู่ในสภาพของผู้ที่ถูกกระทำจะทนรับมือกับพฤติกรรมสุดบัดซบที่เรียกกันว่าอิสรภาพในการกล่าวหาเช่นนี้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ผมกลับไม่นึกกังวลกับกลุ่มปรปักษ์ของลุงพลเท่าใดนัก เพราะมองว่าพวกเขาเหมือนกำลังนั่งเล่นหมากรุกกับลุงพล โดยที่มีกองเชียร์ของทั้งสองฝ่าย ยืนให้กำลังใจอยู่ด้านหลัง แต่คู่อริของลุงพลกลับเดินเกมด้วยกลโกงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแอบเพิ่มหมากเข้าไปในฝั่งของตัวเอง หรือพอจังหวะเผลอๆก็แกล้งเดินหมากผิดตำแหน่งเสียอย่างนั้น เพื่อต้องการจะให้หมากของตนเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ หลายครั้งก็ตะโกนโหวกเวกกล่าวหาลุงพลว่าเดินผิดตา หรือพักสมองโดยการตะโกนด่าเด็กๆที่กำลังฟ้อนรำอยู่แถวนั้นว่าเป็นขอทาน โดยที่เหล่ากองเชียร์ที่กำลังยืนตาลอยน้ำลายยืดอยู่ด้านหลัง ก็ร่วมผสมโรงด่าทอลุงพลและกลุ่มเด็กๆอย่างเมามัน แต่เนื่องจากพวกเขาไม่ค่อยฉลาดเท่าใดนัก ก็เลยหลงลืมเรื่องที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ นอกจากผู้ที่เล่นหมากรุกและกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายแล้ว ยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเชียร์ฝ่ายใด และกำลังยืนดูเกมที่สุดแสนทุลักทุเลนี้อย่างเงียบๆ โดยที่กลุ่มคนเหล่านี้ต่างก็มองเห็นกลโกงแบบไม่อายฟ้าดินที่ฝ่ายปรปักษ์ของลุงพลนำมาใช้ทุกขั้นตอน ซึ่งภายในใจของพวกเขาในขณะนี้คงกำลังขบคิดไปในแนวทางที่คล้ายๆกันว่า บ้าไปแล้ว ทั้งโกงและใส่ร้ายป้ายสีแบบปัญญาอ่อนขนาดนี้ยังจะมีแฟนคลับที่ยังคอยตามเชียร์อยู่อีกหรือนี่ คิดพลางๆก็ค่อยๆขยับเท้าเข้ามายืนอยู่ฝั่งเดียวกับลุงพลอย่างเต็มตัว ถ้าสมมุติว่าลุงพลเป็นยอดมนุษย์สักคนหนึ่ง ก็อยากจะขอเรียกลุงพลว่า ยอดมนุษย์อดกลั้นแมน เพราะเขาสามารถที่จะอดทนอดกลั้นกับการใส่ร้ายป้ายสีทุกรูปแบบ ชนิดที่บรรดาเหล่าฮีโร่ชื่อดัง จากทั่วทุกมุมโลกที่คุ้นเคยกับการใช้กำลังเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกับเหล่าร้าย ถ้าบังเอิญต้องมาเจอกับสภาวะที่กดดันแบบเดียวกับลุงพล พวกเขาก็อาจจะคิดมากจนถึงขั้นสติแตก จนถึงกับเผลอใช้พลังวิเศษที่พวกตนมีอยู่ระเบิดโลกใบนี้ให้มอดไหม้กลายเป็นจุณไปเสียก็ได้ ขอกราบขอบพระคุณ บทความจากคุณโซดาน้ำค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ